ที่ต้องมีนับเวลานะ
อืมอืมอืม อ้าวมาแล้วเหรอ มาสวัสดีครับ กระตุกไหมครับ รบกวนแจ้งการรับชมด้วยนะครับผมอ่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ เอ่อภาพชัดเจนไหมนะครับผม โอเค วันนี้อาจจะ มีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตนิดหน่อยนะครับ อากาศเย็นนะครับคลื่นอาจจะแบบหดตัว <laughs> เดินทางเดินทางแบบหนาวเย็นเป็นช่วงๆนะครับ ก็เลยแบบทำให้สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับผมโอเคนะครับ หรือว่าเอ่ออ่า ตัดออกไปเลยเหรอ โอเคนะครับ ก็อ่ะเอาเลยแล้วกันเนอะจะได้ไม่ต้องเป็นการเสียเวลามากมายนะครับ ก็อ่ะวันนี้นะครับ เมื่อวานแล้วก่อนวันไม่ใช่วันนี้ เมื่อวานนี้ ก็แฟนๆหงแดงก็ดีใจเฮกันไปนะครับหกนัดติดกับ ยู ซี แอล อ่านะครับ เป็น โอ้โห ร้อนแรงมากนะครับ ในขณะนี้ <laughs> นะครับ ในพรีเมียร์ลีกเองก็เช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ สำหรับสำหรับเอ่อเดือนนี้นะครับ ก็เป็นเดือนแห่งเทศกาลนะครับ เดือนแห่งโอ้วันหยุดที่เยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ หลายๆคนที่ทำงานกับบริษัทต่างชาตินะครับ ก็จะได้มีโอกาสนะครับ หยุดช่วงตั้งแต่คริสต์มาสไปจนถึงปีใหม่ โอ้โห ประมาณเกือบสองอาทิตย์เลยทีเดียวนะครับ อย่างที่บ้านผมก็จะเป็น ก็จะมีแบบนี้อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็รวมถึง เด็กๆด้วยนะครับ ที่เรียนโรงเรียนที่เป็นอาจจะเป็น นับถือศาสนาคริสต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้หยุดยาวตั้งแต่ คริสต์มาสจนถึงปีใหม่ โอ้โห ก็เป็นอะไรที่มีความสุขมากๆใช่ไหมครับ <laughs> นะครับ ส่วนบริษัทคนไทยนะครับ ก็หยุดตาม อะไรนะ วันนักขัตฤกษ์ต่างๆนะครับ ซึ่งเดือนนี้ก็เป็นวันหยุดที่ยาวดีเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็น long weekend นะครับ เอ่ออะไรนะ สี่ห้าหกนะครับ หลายท่านก็ได้ไปสัมผัสนะครับ อากาศ เย็นนะครับ ไป เขาเรียกว่าไงนะ ไป รับลมเย็นๆนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศจากกรุงเทพนะครับ หรือว่า ที่แออัด แออัดแล้วก็อากาศอาจจะไม่ค่อยดีมากนะครับไปอยู่ตาม ภูเขานะครับไปอยู่ในพื้นที่สูงเช่นภูดอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ได้ข่าวว่าพื้นที่เหล่านั้นก็ แออัดกันคนเยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังได้บรรยากาศที่ ที่ดีเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น เราเองนะครับก็ตามกระแสด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยจัดโปรโมชั่นนะครับ Camping set เข้ามานะครับเพื่อนะครับอ่าจะออกกำลังกายแล้วเออขึ้นเลยก็ได้นะครับนี่มาแล้วนะครับ Camping set นะครับเมื่อรู้เมื่อซื้อลู่วิ่งไฟฟ้ารุ่น ที หนึ่งศูนย์หนึ่ง หรือ เจ็ดจุดศูนย์ เอ ที นะครับเอาใจสายแคมปิ้งกันไปเลยนะครับผม ก็มีอะไรบ้างนะครับมีเต็นท์นะครับขนาดน่าจะนอนได้สองคนนะครับเต็นท์นอนได้สองคนมีถุงนอนนะครับหนึ่งถุงแล้วก็มีหัวเตาแก๊สนะครับที่เอาไปแคมปิ้งได้นะครับส่วนถังแก๊สก็ ไปติดตามว่าซื้อที่ไหนได้มั่งนะครับถังแก๊สก็มี ไซส์ตั้งแต่ร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทสองร้อยห้าสิบอะไรก็แล้วแต่ไซส์ว่าเอาไปใช้งานขนาดไหนนะครับก็จะเป็นเซตแคมปิ้งไปเลยนะครับหัวเตาแก๊สนะครับก็เอาไปทำกาแฟนะครับร้อนๆอุ่นๆนะครับตื่นมาตอนเช้านะครับทำกาแฟดริปนะครับทำ moka pot อะไรเงี้ยนะครับโอ้โหบรรยากาศดีทีเดียวนะครับผมโอเคนะครับเพราะฉะนั้นใช้เครื่องออกกำลังกายเราแล้วนะครับร่างกายแข็งแรงนะครับขามีกำลังนะครับหัวใจเต้นสูบฉีดดีพร้อมขึ้น ภูนี่นะครับ <coughs> วันนี้ก็ดูจากข่าวนะครับก็ภูกระดึงนี่กำลังเป็นที่ฮอตฮิตมากนะครับใครมีแรงนะครับก็จะมีแรงอยู่นะครับก็แนะนำภูกระดึงทดสอบวัดใจกันนะครับผม แล้วก็ วัดใจกันไปเลยนะครับว่าเราจะถึงภูนะครับไหวไหมนะครับหรืออาจต้องใช้ลูกหาบนะครับตั้งแต่ระยะทางที่กี่กิโลขึ้นไปนะครับโอเคก็ไปกับเพื่อนๆนะครับแล้วยังมีแรงอยู่นะครับก็ไปเที่ยวกันนะครับถือว่าตาม ภูต่างๆนะครับที่อยู่ทางภาคอีสานหรือว่าดอยที่อยู่ทางภาคเหนือก็มีบรรยากาศที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ ดอยอินทนนท์นี่แม่คะนิ้งลงไปประมาณสามรอบแล้วมั้งครับเท่าที่เท่าที่ดูข่าวมาเนอะนะครับโอ้โหอากาศ น่าจะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับโอเคเพราะฉะนั้นนะครับ เราเลยมีโปรโมชั่นนะครับจัดให้กับสองรุ่นนี้ก็คือรุ่น ที หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับแล้วก็รุ่น เจ็ดจุดศูนย์ เอ ที นะครับก็เป็นรุ่น top top sale ของเรานะครับสำหรับรุ่นขนาดกลางแล้วก็รุ่นขนาด กลางใหญ่นะครับเป็นรุ่น เจ็ดจุดศูนย์ เอ ที นะครับมอเตอร์หนึ่ง ที หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยมอเตอร์ สองจุดห้า แรงม้านะครับขนาดพื้นที่วิ่งก็ ห้าสิบคูณหนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตรเป็นลู่วิ่งที่เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นเลยนะครับจนถึง การใช้งานระดับสูงเลยเช่นเดียวกันนะครับสามารถที่จะใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียวนะครับผม โอเคนะครับแล้วก็รุ่น เจ็ดจุดศูนย์ เอ ที นะครับมอเตอร์ขนาด สาม แรงม้าพื้นที่วิ่งนะครับอยู่ที่ ห้าสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนะครับก็เป็นลู่วิ่งที่ ขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับมอเตอร์ขนาดใหญ่ก็สามารถที่จะ ซ้อมนะครับใช้ซ้อมได้ถึงระดับมืออาชีพได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ โครงสร้างแข็งแรงนะครับมี ฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลายนะครับมีบลูทูธต่อ Zwift ได้มีลำโพงนะครับมีระบบ Entertainment การใช้งานมีพัดลมนะครับทั้งสองตัวมีพัดลมทั้งคู่นะครับ การใช้งานที่ค่อนข้างง่ายนะครับมีปุ่มหมุนอะไรแบบนี้นะครับก็ เจ็ดจุดศูนย์ เอ ที นะครับเลือกได้นะครับว่าจะเอาเอ่อ ถ้าเราอะไรนะครับ เท่าไหร่นะครับก็ เจ็ดจุดศูนย์ เอ ที นะครับตอนนี้ราคาโปรโมชั่นนะครับ เอ่อราคาปกติอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเราโปรโมชั่นนี้นะครับเราลดราคาตัวสินค้าให้ก่อนนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็มีตัวแคมปิ้งตัวนี้ให้ด้วยนะครับมูลค่ารวมแล้ว สองพันเก้าร้อย บาทนะครับก็ได้อะไรบ้างได้เต็นท์นะครับได้ลู่วิ่งก่อน ได้ลู่วิ่งก่อนนะครับแล้วก็ได้เต็นท์ได้ถุงนอนนะครับแล้วก็ได้หัวเตานะเอาไปแคมปิ้งกันนะครับในปลายปีนี้นะครับหรือไม่ก็จะเป็นช่วงต้นต้นเดือนหน้านะครับมกราก็ยังคิดว่าอากาศยังเย็นอยู่เช่นเดียวกันปีนี้ผมว่าอากาศมันเย็นกว่าปีที่แล้วไหม เนาะนะครับ น้องๆที่เป็นบอกเออใช่ใช่พี่เออรู้สึกอากาศดีกว่าปีที่แล้วเยอะเลยนะครับไม่ใช่อาจจะเป็นเพราะน้ำเยอะมั้งเมื่อเช้าบ้านผมติดแม่น้ำเจ้าพระยา ถ้าน้ำทะเลหนุน <laughs> ท่วมอีกแล้วนะครับ <laughs> มาอีกแล้วน้องโอเคนะครับก็เป็นปีที่น้ำเยอะทีเดียวนะครับแต่ว่าก็ทำให้อากาศในช่วงปลายปลายปีแบบนี้นะครับช่วงหน้าหนาวแบบนี้ก็ได้บรรยากาศ หนาวเลยหนาวเย็นเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่ตกเทรนนะครับ Johnson Health Tech ประเทศไทยนะครับก็ จัดโปรโมชั่นนะครับแถมตัว camping set ให้ด้วยเช่นเดียวกันอ่านะครับ ร่างกายแข็งแรงแล้วพร้อมแคมปิ้งแล้วนะครับวันนี้ผมก็เลยมีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ trick ดีๆนะครับในการที่จะไปกางเต็นท์นะหรือว่าไปแคมปิ้งนะครับที่ไปแล้วนะครับปลอดภัยนะครับแล้วก็ไม่รบกวนเขาเรียกว่าธรรมชาติที่เราไปอยู่กับเขาด้วยนะครับผมอ่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับโอเค อันแรกเลยนะครับอันนี้สำคัญมากนะเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ย หลายๆปีเนี่ยได้ข่าวเรื่องนี้บ่อยมากคือ นอนแล้วก็ไหลตายในเต็นท์โอ้ยขอโทษนะครับที่พูดเรื่องรุนแรงนี้เป็นอันดับแรกเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยอากาศหนาวนะครับก็เลยเอาเตานะครับเอาเตาอั้งโล่นะครับไปไว้ใน ในเต็นท์ด้วยนะครับเพื่อความอบอุ่นสุดท้ายแล้วก็ต้องเสียชีวิตนะครับเพราะว่า ไม่สามารถมีออกซิเจนในการหายใจไม่มีการหายใจได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือห้ามเอานะครับเตาไฟนะครับหรือว่า ตะเกียงเข้าไปในเต็นท์นะครับนอกจากจะเอ่ออาจจะไม่มีการหายใจแล้วอาจจะเกิดอัคคีภัยได้นะครับไฟไหม้เต็นท์นะครับเพราะฉะนั้น สมัยใหม่นะครับสมัยใหม่เนี่ยผมเพิ่งไปดูเดินแบบเดินงานเต็นท์มาเนี่ย สามารถที่จะมีอะไรนะ หลอดไฟ โซลาร์เซลล์ <laughs> ทันสมัยมากนะครับกลางวันเนี่ยตากแดดเอาไว้กลางคืนก็สามารถเปิดไอหลอดไฟตัวนี้ใช้ในเต็นท์ได้นะครับพอไม่ใช้งานก็ปิดนะครับเพราะตอนนี้สินค้าที่เป็นแบบแคมปิ้งแล้วแบบ เอ่อบวกกับเทคโนโลยีเข้ามานะครับโอ้โหมากมายทีเดียวไอตัวนี้ก็มีอะไรนะ เอ่อไอตัวเขาเรียกว่า power bank อ่ะไอกระเป๋าเพากระเป๋าไฟอ่ะ ที่แบบเอาตั้งไว้ตัวเบิ่มเลยนะครับแล้วก็มีตัวโซลาร์เซลล์เดินไฟเข้ามาโอ้โหอุปกรณ์มากมายทีเดียวนะครับผม โอเคนะครับอันแรกคือเรื่องของการเอาพวกเตาแก๊สตะเกียงนะครับเตาอังโลไปในเต็นท์ห้ามเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราไม่มีอากาศหายใจได้นะครับโอเคอันที่สองนะครับก็เรื่องของตัว สัตว์ประหลาดต่างๆนะครับแมลงมีพิษต่างๆงูเงี้ยวเขี้ยวขออ่านะครับตามพื้นดินเพราะฉะนั้นก่อนที่จะ กางเต็นท์นะครับเราก็ควรจะเคลียร์ที่ก่อนให้เรียบร้อยนะครับว่าไม่มีสัตว์พิษพวกนี้นะครับอยู่ในพื้นที่ในการกางเต็นท์นะครับแล้วก็เราค่อยบรรจงนะครับกางเต็นท์ลงไปอ่านะครับผมโอเคนะครับ ก็บางท่านก็จะตัวนี้ก็จะมี มีอีกแล้วไออุปกรณ์ไอเขาเรียกว่าไงนะถ้าสมัยก่อนเราใช้นะ มะนาว มะนาวเนอะ วางวางไว้กันแบบสัตว์พิษหรือไม่ก็เอาปูนขาวโรยอ่าอะไรอย่างเงี้ยโบราณโบราณ <laughs> แต่มันก็ แต่มันก็ยังใช้ได้นะครับพกไปด้วยก็ยังเป็นอะไรที่ดีกว่าถ้าถ้าแรงๆหน่อยคือกำมะถัน บางคนก็เอากำมะถันเนี่ยโรยเลยกลิ่นอย่างกลิ่นอย่างฟุ้ง <laughs> นะครับโอเคนะครับแต่ผมแนะนำแค่ปูนขาวก็พอนะครับกลิ่นไม่แรงด้วยแล้วก็ดูแลพวกสัตว์พิษได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับโอเคนะครับ อันที่สามนะครับก็คืออย่ากางเต็นท์ใต้ต้นไม้ใหญ่ อ่านะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่านะครับวันนี้วันที่เราไปกางเต็นท์น่ะอาจจะมีลมกรรโชกแรงก็ได้นะครับมีฝนตกก็ได้เพราะฉะนั้น เพื่อลดการเสี่ยงนะครับที่กิ่งไม้นะครับจะใหญ่จะหล่นลงมาใส่เต็นท์เราเนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับพื้นที่ที่อยู่ ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับผม นะ โอเคนะครับข้อที่สี่นะครับก็คือจะกางเต็นท์ในที่โล่งมากอ่ามีปัญหาอีกเหมือนกันนะครับที่โล่งมากมีปัญหาเรื่องลมถ้ามันเกิดวันนั้นลมแรงนะครับแล้วเรากางเต็นท์ไม่ดีนะครับเรียบร้อยนะครับเต็นท์ก็จะ ปลิวไป <laughs> ปลิวไปตามลมนะครับปลิวไปตามลมเพราะฉะนั้นก็อย่าอย่าตั้งในพื้นที่ที่มันโล่งมากควรจะมีหินมีอะไรบังเต็นท์เราไปสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าเอ่อหรือไม่เราก็กางเต็นท์ประมาณว่ามันเป็นเต็นท์เต็นท์หมู่ๆอย่างนี้ครับแล้วก็กางมันอยู่ตรงกลางเพราะมันมีคนบังลมให้เราแล้วทั้งซ้ายทั้งขวา <laughs> เอาอยู่ตรงกลางๆดีที่สุดครับพอลมมามันเอาข้างหน้าไปก่อนนะครับมันเอาข้างๆเราไปก่อนนะครับแล้วก็อยู่อย่างปลอดภัยนะครับหรือไม่ก็ใช้วิธีปักสมอย้อนย้อนดินเอานะครับย้อนดินเอา สีมาสมอย้อนดินนะครับ เพราะว่าเวลาลมมาปุ๊บเนี่ยถ้าเราปักสมอแบบ ตามลมมันก็จะหลุดออกมาได้นะครับให้เราปักย้อนเอานะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่แนะนำนะครับ ถ้า มันเป็นพื้นที่โล่งจริงๆนะครับ อย่างเช่น พวกวนอุทยานต่างๆ แบบนี้นะครับ พื้นที่มันโล่งแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาทำลานไว้ให้เราเพื่อกางเต็นท์นะครับไปจุด จุดเดียวกัน เพราะฉะนั้น โอกาสแบบนี้จะเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอาจจะต้องศึกษาเรื่องของการปักสมอบกต่างๆ ว่าเขาควรจะปักยังไงนะครับ ผมโอเคนะครับ อันดับที่ห้านะครับก็ไม่ควรนะครับไปกางเต็นท์อยู่ตาม เชิงเขา อ่านะครับไม่ควรกางเต็นท์อยู่ตามเชิงเขา เพราะว่า อะไรครับ วันนี้คืนดีฝนตกหนักเกิดอะไรขึ้นครับ น้ำป่า <laughs> ท่านอาจจะได้ ไปอยู่ในน้ำแทนนะครับ ไม่ได้อยู่ในเต็นท์นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่เชิงเขานะครับ ก็เป็นคนที่จะหลีกเลี่ยงอ่าครับแต่ส่วนใหญ่ก็ ไม่ค่อยเจอนะครับ ไม่ค่อยเจอส่วนใหญ่ก็นู่นเลยครับ เห็นก็คืออยู่บนยอดดอยเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปกางเต็นท์บนลานกว้างๆกันนะครับ มีความสุขกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ไม่ควรกางเต็นท์บริเวณทางน้ำไหลนะครับ ก็จะคล้ายๆกับไอ้ข้อที่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ควรกางเต็นท์บริเวณที่ทางสัตว์เดินนะครับ ทางเขาเรียกว่าด่านสัตว์นะครับ ถ้าไปเราเราไปวันในวนอุทยานหรือว่าในอุทยานแห่งชาติพวกนี้นะครับ ทีมป่าไม้เนี่ยเขาเขาจะแนะนำอยู่แล้วครับว่าตรงนี้ห้ามกางเต็นท์นะครับ เพราะว่ามันเป็นทาง ทางเสือเดิน ทางเสือผ่านทางอะไรผ่านต่างๆเงี้ยนะครับ ยกเว้น ก็จะมีนะภูกระดึงเนอะก็จะมีไอตัว อะไรนะกวางมั้งชื่ออะไรมันจำไม่ได้แล้ว ชอบมาแอบกินไอ้นี่สบู่ <laughs> บนภูกระดึงจะมีกวางน้อยตัวหนึ่งชอบมาแอบกินสบู่ อันนี้ก็ปล่อยมันไปนะครับ ก็เนื่องจากว่าเขาคงคุ้นชินกับคนแล้วนะครับ ไม่ไม่กลัวคนเลยตัวนี้ นะครับ ก็มาหากินเรื่อยนะครับ มาเปิดเต็นท์เองได้ด้วยนะ <laughs> ภูกระดึงก็ระวังหน่อย ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับ ข้อที่แปดคือระวังเรื่องฟืนไฟนะครับ บางท่านก็ไปแคมปิ้งนะครับ เอ่ออาจจะต้องจุดจุดก่อไฟเองนะครับ เพื่อให้ ได้บรรยากาศแคมปิ้งนะครับหุงหาอาหารจากการก่อสร้างฟืนไฟอะไรอย่างเงี้ยครับ พอใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยก่อนเข้านอนก็ดับให้เรียบร้อยนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะมีพวกสะเก็ดไฟนะครับ ที่อาจจะไปปลิวนะครับ แล้วก็ไปไหม้เต็นท์ได้หรือว่าไปอยู่ที่เต็นท์เราได้นะครับผมโอเคนะครับ
วันนี้มีเฉพาะ
แล้วก็
ใช่ไหมครับ
ฮะ
วันนี้มีโปรโมชั่นเฉพาะแค่ลู่วิ่ง
ใช่ครับ เป็นรูปโปรโมชั่นนี้เลยครับแคมปิ้งเลยครับ สองตัวนะครับ ที หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็ เจ็ดจุดศูนย์ เอ ที นะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ราคา สามหกเก้าร้อย เจ็ดจุดศูนย์ เอ ที ห้าสี่เก้าร้อย นะครับ แล้วก็แถมชุดแคมปิ้งนะครับ มูลค่า สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ เต็นท์นอนได้สองคนนะครับ แล้วก็มีถุงนอนให้ถุงหนึ่ง มีหัวเตาแก๊สให้ด้วยนะครับพร้อมอ่ะผมว่าชุดนี้ไปอยู่ได้ อยู่ได้เลยนะครับก็เตรียมอะไรนะ เอ่อหม้อเออซ้อมวิ่งใช่มาซ้อมวิ่งกับเครื่องลู่วิ่งก่อนนะครับมาหัดเดินก่อนอ่าใช้ความชันระดับสิบไปเลยนะครับไหนจะขึ้นภูกระดึงแล้วนะครับความชันระดับสิบซ้อมมาก่อนเลยนะครับประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเดินมาทุกวันวันละชั่วโมงนะครับขึ้นภูกระดึงได้แน่นอนนะครับอยู่ประมาณกิโลเมตรแรกหลังจากนั้นก็เรียกลูกหา <laughs> มันทรมานจริงๆมันทรมานจริงๆขึ้นภูกระดึงนี่สุดยอดแต่แต่นะครับถ้าใครขึ้นด้วยตัวเองนะครับจะภูมิใจมาก นะครับเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับขาขึ้นนะขึ้นได้นะครับเพราะขาลงนี่ปวดขา <laughs> โอเคนะครับ อันนั้นนะครับก็เตรียมตัวนะครับไปเดินภูนะครับไปเดินดอยนะครับกับลู่วิ่งของเรากับ ที หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็ เจ็ดจุดศูนย์ เอ ที แล้วก็ เอาชุดแคมปิ้งนี้ไปนะครับพร้อม ขึ้นแคมปิ้งได้เลยนะครับผมโอเคนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ หลังจากที่เราไป แคมปิ้งนะครับไป มีความสุขแล้วนะครับกับธรรมชาติแล้วเราก็อย่าไปทำร้ายธรรมชาตินะครับมีอะไรเราก็เก็บกลับมาให้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกขยะนะครับต่างๆอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เก็บถุงพลาสติกถุงพลาสติกนะครับที่เราเอาไปก็ควรจะเก็บไปด้วยนะครับหรือว่าทิ้งลงในที่ที่ทางอุทยานจัดไว้นะครับส่วนอะไรที่มันย่อยสลายได้ก็คงไม่เป็นไรนะครับก็ จัดการฝังกลบให้เรียบร้อยนะครับมันก็ย่อยสลายสู่ธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นไปแล้วนะครับก็ดูแลธรรมชาติด้วยเพื่อที่จะเวลาเราไปคราวหน้ามันก็ยังคงสวยงามเหมือนเดิมนะครับสวยงามเหมือนเดิมพร้อมที่จะ เอ่อให้เราไปชื่นชมอีกในครั้งถัดๆไปรวมทั้งการอาจจะพาครอบครัวไปนะครับให้ลูกให้ลูกเห็นว่าเนี่ยพ่อกับแม่เคยมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะครับเนี่ยพ่อกับแม่เคยมาที่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยมันยังสวยเหมือนตอนที่พ่อแม่ยังมาอยู่อ่านะครับเพราะว่าพ่อแม่และทุกๆคนเนี่ยดูแลธรรมชาติตรงนี้ไว้เพื่อให้รุ่นถัดๆไปได้ขึ้นมานะครับผม โอเคนะครับก็หลายๆอุทยานนะครับทางภาคเหนือแล้วก็ทางภาคอีสานเนี่ยก็พร้อมรับนักท่องเที่ยวแล้วแต่ว่านะครับการไป ท่องเที่ยวณช่วงนี้ก็ยังคงต้องเป็นแบบ เป็นแบบเขาเรียกว่าไงนะ new normal นะครับ new normal ภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่าอะไรอะไร normal นะ อะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้วผม <laughs> ลืมลืมไปภาษาเยอะมาขับมันเยอะมากนะครับก็ยังต้อง new normal กันอยู่นะครับอยู่ในครอบครัวของตัวเองนะครับแล้วว่าจะไปที่ไหนนะครับจะไปเอาน้ำไปล้างจานก็ควรจะต้องใส่หน้ากากอนามัยไว้ด้วยนะครับผมเพราะตอนนี้เชื้อใหม่มาอีกแล้วนะครับโอมิครอน อ่านะครับก็ประเทศไทยก็ติดหนึ่งในห้าสิบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่า พบผู้ติดเชื้อนะครับนะครับโอเคแต่ว่าก็ ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับถึงแม้เชื้อมันอาจจะ ทำงานไม่รุนแรงเท่ากับเดลต้านะแต่ว่าก็กระจายตัวค่อนข้างเร็วทีเดียวเหมือนกันนะครับก็ยังประมาทไม่ได้เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตนะครับก็ยังต้องเหมือนเดิมนะครับสวมหน้ากากอนามัยนะครับมีเจลแอลกอฮอล์พกไว้นะครับเพื่อเอาไว้ดูแลตัวท่านเองแล้วก็ดูแลคนที่ท่านรักด้วยนะครับรวมทั้งส่วนรวมด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาไปย้ำโปรโมชั่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณนัทคุณนัทภากรนะครับ Elliptical จะมีจัดรายการบ้างไหมคะเอ่อ Elliptical นะครับตอนนี้มี รุ่น อี เอ็กซ์ ห้าเก้า กับรุ่น Cyros Pro นะครับก็ จัดรายการอยู่ไหมนะครับก็ลองสอบถามได้นะครับที่หน้าร้านใน Super Sport นะครับทั่วประเทศนะครับอาจจะมีโปรโมชั่นร่วมกับทาง บัตรเครดิตนะครับหรือว่าใน Home Pro Bike Club ก็ได้นะครับอาจจะมีโปรโมชั่นร่วมกับทางบัตรเครดิตแล้วก็สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะครับสูงสุดถึงสิบเดือนนะครับลองสอบถามที่หน้าร้านดูได้นะครับหรือว่าสามารถสั่ง สินค้าได้ในเว็บไซต์ของ johnson dot co dot th ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสองตัวนี้นะครับก็ผ่อนได้นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนแล้วยังมีโปรโมชั่นนี้อยู่ด้วยเช่นเดียวกัน ลืมลืม จ่ายสดลดเต็มอ่าอ่าจ่ายสดลดเต็มมาขึ้นหน่อยมีไหม จ่ายสดลดเต็มไม่ใช่ จ่ายเต็ม จ่ายสด ลดเพิ่มอ่าพูดผิดนะครับ มีโปรโมชั่นนะครับยังมีตัวนี้ก็ยังใช้ได้นะครับจ่ายสดลดเพิ่มนะครับมูลค่าสินค้านะครับ หนึ่งหมื่น ถึง ไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับ สองเก้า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  นะครับ ลดเพิ่มทันที สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนสินค้าที่มูลค่า สามหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ ลดเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับสำหรับลูกค้าที่ชำระเต็มจำนวนเท่านั้นนะครับไม่ผ่อน สำหรับลูกค้าที่จ่ายเต็มจำนวนนะครับไม่ผ่อนอะไรทั้งสิ้นนะครับสามารถที่จะโอนก็มาก็ได้หรือว่าชำระนะครับผ่านบัตรเครดิตเข้ามาทางเว็บไซต์ johnson dot co dot th ก็ได้อ่านะครับขึ้นมาแล้วนะครับ ชำระสินค้าเต็มจำนวนนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น ลดเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ สินค้ามูลค่ามากกว่า สามหมื่น บาทลดเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งสองรุ่นนี้นะครับลดไปแล้วนะครับแถมไปแล้วก็สามารถใช้โปรโมชั่นนี้ร่วมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับลดเพิ่มถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวสำหรับสองรุ่นนี้นะครับผม โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ มาพูดคุยกันเบาๆนะครับในบรรยากาศอะไรนะคะ
อยากให้ไลฟ์เก้าอี้นวดตัวท็อปบ้างค่ะ
อยากให้ไลฟ์เก้าอี้นวดตัวท็อปบ้างค่ะเอ่อ ถ้า ถ้ามีโอกาสคือในส่วนของเก้าอี้นวดจะเป็นจะเป็นคุณมนตรีอ่านะครับจะเป็นคุณมนตรีแล้วก็ลองติดตามดูก็ได้ครับว่าคุณมนตรีเขาจะไลฟ์เมื่อไหร่เนอะครับผมเพราะว่าเก้าอี้นวดตัวตัวท็อปไอตัว เอ่อท็อปสุดของเราเนี่ยเป็นจะเป็น Made in Japan ก็คือตัว Fuji Ryoki นะครับ เจ พี หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับตัวนั้นเป็น Made in Japan เป็นงานญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม เอ่อการนวดดีมาก การนวดดีมากนะครับให้เขาเรียกว่าไงนะ เวลามันสแกนปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะรู้เลยว่าเอ่อร่างกายเราต้องกดหนักกดเบาตรงไหน อ่าลูกกลิ้งนะครับถูกพัฒนามาแบบเหมือนเอาเอามือไล่อะเอานิ้วมือกดไล่แบบที่หลังเลยนะครับตัวนี้คือ เจ พี หนึ่งพันหนึ่ง นะครับเป็น Made in Japan ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นรุ่น เอ สามเก้าสาม นะครับ Johnson เอ สามเก้าสาม แล้วก็เป็นรุ่น Johnson เอ สามหกสาม ได้ครับเดี๋ยวยังไงผมแจ้งคุณมนตรีให้นะครับถ้าลูกค้าสนใจที่จะ ดู การไลฟ์นะครับตัวเก้าอี้นวดไฟฟ้านะครับของทั้งจอห์นสันแล้วก็ตัวท็อปสุดของเราคือ Fuji Ryoki นะครับผม เจ พี หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ได้เลยครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับช่วงอาจจะไม่ได้ไลฟ์แล้วในเดือนนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์แล้วใช่ไหมนะฮะไม่แน่ใจโอเคนะครับก็เดี๋ยวให้ทุกท่านนะครับมีความสุขในช่วงวันหยุดยาว long weekend นี้ด้วยนะครับแล้วก็ หลายๆท่านก็จะได้หยุดคริสต์มาสตั้งแต่คริสต์มาสจนถึงปีใหม่ด้วยเช่นเดียวกันก็ขอให้มีความสุขกับการเดินทางมีความสุขกับการท่องเที่ยวนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันนะครับอยู่ในความปลอดภัยตลอด อยู่ในอยู่ในอยู่ในความปลอดภัยนะครับอยู่ในการระมัดระวังตัวเองตลอดเวลาด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับของผมก็ จบลงแล้วนะครับขอบคุณและสวัสดีครับผม